ติดตามผลงานของเราสองคนได้ใน
YouTube Dailynews Live_TH และอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
ข่าวเศร้านะครับเกิดขึ้นที่ แวดวงของคนโทรทัศน์นะครับคุณวิชัย มาลีนนท์นะครับเป็นผู้บุกเบิกและก็ก่อตั้งสถานี โทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามเนี่ยนะครับก็เมื่อวานนี้ท่านจากไปอย่างสงบนะครับก็
ครับ
คุณวิชัยนะครับเป็นผู้บุกเบิกและก่อตั้งบริษัท บี อี ซี World จำกัดมหาชนนะครับซึ่งเป็นผู้บริหารสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามนะครับก็เสียชีวิตอย่างสงบด้วยวัย
ครับ
เก้าสิบเก้า ปีเมื่อช่วงเย็นวันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับก็ จะมีการตั้งบำเพ็ญกุศลนะครับที่ศาลาหนึ่งนะครับวัดเทพศิรินทราวาสนะครับแล้วก็มีกำหนดรดน้ำศพนะครับเมื่อวานนี้นะฮะ
ครับ
เวลา สิบห้านาฬิกานะครับก็นะครับแล้วก็มีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจากนั้นเวลาหนึ่งทุ่มทุ่มตรงนะครับก็จะเริ่มสวดพระอภิธรรมศพนะครับก็จะสวดไปจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะฮะจากนั้นวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมจะจัดพิธีกงเต็กนะครับแล้วก็วันที่ สิบแปด ตุลาคมจะเคลื่อนศพเข้าสู่สุสานนะครับอ่านะครับสำหรับประวัติของคุณวิชัย มาลีนนท์นะครับเป็นประธานบริษัท บี อี ซี World จำกัดมหาชนนะครับเป็นบิดาของนายประชุมมาลีนนท์ ซี อี โอ กลุ่มบริษัท บี อี ซี World จำกัดนี่แหละนะครับเป็นเจ้าของช่องสามก็ประกอบด้วยช่องสามสิบสามช่องยี่สิบแปดและช่องสิบสามก่อร่างสร้างช่องสามมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ นับถึงวันนี้ก็ ห้าสิบเอ็ด ปีนะครับช่วงแรกประสบปัญหามากนะครับในการทำสถานีโทรทัศน์นะครับแต่ด้วยความวิริยะอุตสาหะก็ทำให้ช่องสามเติบโตมาจนทุกวันนี้นะครับมีบุตรธิดาแปดคนนะครับคุณคุณคุณวิชัยเนี่ยนะฮะก็อย่างที่เราคุ้นชื่อกันนะฮะปัจจุบันก็บุตรธิดาของท่านก็เป็นผู้บริหารช่องสามทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณประสานคุณประวิทย์คุณประชาคุณประชุมคุณรัตนาคุณรัชนีคุณนิพาและคุณนำพร
แวดวงโทรทัศน์ครับ
ครับผมนะก็ถือว่า สูญเสียบุคคลสำคัญของแวดวงโทรทัศน์ไปอีกท่านหนึ่งนะครับคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาพิธีกรชื่อดังของช่องสามอดีตนะพิธีกรข่าวก็ได้โพสต์ข้อความระลึกถึงประมาณว่า ในทุกๆปีเนี่ยท่านประธานวิชัยเนี่ยจะเรียกคุณสรยุทธ์ไปพบที่ห้อง
ครับ
ทำงานแล้วก็พูดขอบคุณที่เข้ามาอยู่ช่องสามช่วยกันนะครับแล้วก็จะถามทุกปีว่ามีความสุขไหมที่อยู่ช่องสามเนี่ยก็ถือว่าเขาบอกว่า ทำให้ประทับใจมาตลอดนะครับแล้วก็ท่านจากไปแล้วก็ขอให้ดวงวิญญาณของท่านสู่สัมปรายภพอันสงบสุข
ครับ
นะครับก็ไว้อาลัยให้คุณ
ครับผม
วิชัยนะครับ